สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ ลุงเองก็ หยุดงานพี่น้องสิพาหลานน้อยเพิ่นไปหาตกปลานะพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าป่าหากินนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นถ่ายอยู่ดอกพี่น้อง ไปกันพี่น้อง กอกพี่น้อง ส่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้องปลาพี่น้อง ตึกปลาใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาใหญ่ปลาใหญ่ เสร็จ โอ้ได้บ่เนาะบัดนี้ โอ้ยไปเลย ขาดพี่น้องเอ้ย แล้วกันบัดบ่มีอันเอาพี่น้องบ่มีแนวตัก ดึงขึ้นมาสายเวทขาด โอ้ยตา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 ย เดมโบ้เฮายังพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮายัง เบิ่งกันใกล้ๆพี่น้อง เป็นแงนอุ้มนี่พี่น้องเอ้ย เดมโบ้ ไปยัง บ่เห็นพี่น้องไปแล้ว ดูๆๆกระรอกกระรอกกระรอกพี่น้องเอ้ยเห็นบ่พี่น้องกระรอกกระรอกคุณน่ะ พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แลมโบ้เป็นเฮาพี่น้องเอ้ย เอา กินได้ลูก บ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย มันไปละ พาน้อยเพิ่นมาหาตกปลาพี่น้อง บ่ได้ปลามื้อนี้ ก็เลยมาพ้อกระดอก โอ้ ลงแล้ว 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 พุ่น น้อยเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเขาลังมันละพี่น้องเอ้ย ลังมัน มาเบิ่งพี่น้อง มาพ้อลูกไก่ป่าพี่น้อง เห็นบ่ แน่ๆๆๆ ไปแล้วพี่น้อง ไปตัวนึงแล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ ไปแล้วพี่น้อง ลูกเพิ่นเห็นบ่ ไปได้สองตัวครับ มาตกปลาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย สายเบ็ดขาด <laughs> มื้อนี้ก็สิเมือแล้วพี่น้องบัดนี้ ตะเว็นก็ใกล้ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้หยังพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ถือว่าบ่หมานปานใดพี่น้อง ก็ขออวยชัยให้พร ให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี